รถคันนี้นะคะเป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยไมล์หมื่นเดียวนะคะเป็น Toyota YARIS ATIV Sport รุ่นนี้นะคะเป็นโฉมก่อนตัว All New นะคะเป็นโฉม Minor Change ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพัน ปลายๆนะคะบัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกได้ใครสนใจ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะกับน้ำหนึ่งเพชรยนต์นะคะ วันนี้น้ำหนึ่งอยู่ที่สำนักงานใหญ่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งกรุงเทพนะคะ และวันนี้น้ำหนึ่งพาทุกทุกท่านมาพบกับรถที่จะบอกว่าการันตีโครงสร้างเดิมอีกเช่นเคยค่ะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมค่ะนะคะ ก็กดตามเบอร์ตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และคลิปนี้ค่ะ อย่างที่น้ำหนึ่งแจ้งตอนแรกน้ำหนึ่งมาพร้อมกับรถที่การันตีโครงสร้างเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆเล่มไม่มีชำรุดสูญหายไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นไม่มีกลับสีนะคะ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายบอกเลยว่าคันนี้เป็นรถอีโคคาร์ซีดานสี่ประตูนะคะ กับ Toyota YARIS หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นี่เองนะคะ คันนี้นะคะจะเห็นเป็นโฉมแบบนี้ปี ยี่สิบสอง แล้วอันนี้จะเป็นโฉมก่อน All New นะคะ เป็นตัว Minor Change นะคะสภาพเดิมสวยมากๆนะคะ และจะบอกว่ารถทุกคันที่น้ำหนึ่งนำมารีวิว ลูกค้าสามารถเข้ามาทดลองขับได้เลยนะคะ เข้ามาทดลองขับได้เลย เข้ามาดูรถสวยๆได้นะคะอ่ะมาดูคันนี้กันดีกว่านะคะ คันนี้บอกว่าไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ อยากรู้ว่าไมล์อยู่ที่เท่าไหร่ดูคลิปนี้ให้จบนะคะอ่ะด้านหน้านะคะ กรอบไฟนะคะ ใสๆแบบนี้ได้เป็นไฟ แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ด้วยนะคะ กระจังหน้าตรงนี้ก็จะตกแต่งด้วยโครเมียมสภาพเดิมสวยเลยนะคะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่ขับรถในเมืองรถอีโคคาร์ประหยัดด้วยนะคะอ่ะอันนี้คือโฉมด้านหน้านะคะ เราปรับสภาพรถให้ทุกคันก่อนปล่อยถึงมือลูกค้านะคะ เราดูแลเอาใจใส่ปรับสภาพให้ทุกคันค่ะ และรถทุกคันที่น้ำหนึ่งรีวิวนะคะ ของทางเพชรยนต์ ถ้าลูกค้าเอารถไปแล้วนะคะ เจอหลักฐานตัดต่อตัดแต่งนำหลักฐานมาได้เลยนะคะ เรายินดีนะคะ ซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะ มาดูด้านข้างฝั่งนี้กันดีกว่า นี่ด้านข้างนะคะ สภาพเดิมสวยเลยนะคะอ่ะนี่ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะคะ ในส่วนของแม็กแล้วก็ยางนะคะ นี่ให้ดูนะคะแม็กนะคะ ปัดเงานะคะ สีดำนะคะ สีทูโทนนะคะ สลับกับสีเงินเอ่อแม็กสี่รูนะคะ โลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจน คันนี้ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ซีรีส์ยางนะคะ จะอยู่ตรงนี้ หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ อาร์ สิบห้า แม็กขอบ สิบห้า นิ้วนะคะ ในส่วนของซุ้มล้อนะคะ สภาพเดิมสวยการันตีโครงสร้างเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆ นี่นะคะ ซุ้มล้อสวยแบบนี้เลยนะคะ คันนี้บอกว่าไมล์น้อยเจ้าของเดิมนี่แทบเหมือนแทบไม่ได้ขับเลย อ่ะมาดูด้านข้างคันนี้ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อย กระจกมองข้างขัดสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะสภาพเดิมการันตีกระจกเดิมนี่น้ำหนึ่งแอบไปดูมารอบคันแล้วนะคะ กระจกเดิมรอบคันเลยนะคะ แล้วก็มีสัญญาณการขโมยเดิมจากโรงงาน คันนี้เก็บรายละเอียดน้อยมากบอกเลยนะคะ เก็บรายละเอียดน้อยมากนะคะ มาดูในส่วนของประตูตัวน็อตไม่มีรอยเคลื่อนรอยขับรอยขยับรอยครูดรอยไขนะคะ สภาพเดิมสวยดูด้านข้างฝั่งนี้กันบ้างนี่น็อตเดิมๆนี่ไม่มีรอยขยับนะคะ สภาพเดิมสวยจริงๆ ใครสนใจคันนี้นะคะ รถอีโคคาร์นะประหยัดน้ำมันด้วย เหมาะสำหรับวิ่งในเมืองให้ดูตะเข็บ นี่เห็นไหมอ่ะเดิมสวยเลยนะคะ เรียงกันเป็นแถวคมๆชัดๆแบบนี้นะคะ อยากรู้ถ้ามองไม่เห็นเอามือครูดแบบนี้นะคะ เข้ามาดูได้ค่ะนะคะ สภาพเดิมสวยเลยนะคะคันนี้ ผ่อนสบายๆด้วยนะคะ ใครสนใจนะอ่ะมาดูตรงนี้กันก่อนนี่ตาโตโยต้ายังอยู่ครบเลยนะคะ ยังอยู่ครบชัดเจนคันนี้นะคะ สภาพเดิมสวยจริงๆ ได้เป็นฟิล์มไฮคูลนะ อันนี้ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เป็นฟิล์มไฮคูลประตูนะคะน็อตฝั่งนี้กันบ้างนะคะ สภาพนะคะ ตัวน็อตไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขสภาพเดิมอันนี้คือบอกเลยว่าใหม่จริงๆนะคะ น้องๆป้ายแดงเลยก็ว่าได้ เราไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยคันนี้มาถึงแค่ขัดสีนะคะ ดูรายละเอียดนะคะ ปรับสภาพให้แล้วก็ก่อนปล่อยเราก็จะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ทุกคัน ตรงนี้เราปรับสภาพให้ทุกคันลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะอ่ะมาดูด้านหลังกันดีกว่า ซุ้มล้อด้านหลังค่ะนะคะ ด้านหน้าเมื่อกี้เป็นดิสเบรกนะคะ ด้านหลังเป็นดรัมเบรกแม็กขอบ สิบห้า นิ้วยางปี ยี่สิบสอง อันนี้คือด้านหลังก็สภาพเดิมสวยดูรอยแม็กนะคะ เหมือนไม่ได้ขับอ่ะ บอกเลยได้ไปคุ้มจริงๆนะคะ ได้ไปคุ้มจริงๆนะคะ ในส่วนของซุ้มล้อด้านล้อหลังนี่ก็สภาพเดิมสวยเลยนะคะ เดี๋ยวเรามีลงน้ำยากันสนิมให้ ตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลมาดูด้านหลังกันบ้างค่ะ ได้ท้ายเดิมสวยค่ะนะคะ YARIS ATIV นะคะ ก็ฝั่งด้านซ้ายขวา เดี๋ยวดูก่อน <laughs> ด้านซ้าย อ่ะ นี่นะคะ โลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนนะคะ ก็คันนี้ได้สเกิร์ตรอบคันเนาะ ได้สเกิร์ตรอบคัน น้ำหนึ่งพาดูช่วงล่าง อ่ะ ให้ตากล้องมาดูช่วงล่างหน่อยนะคะ สภาพเดิมสวยจริงๆค่ะ ใครสนใจก็เข้ามาทดลองขับกันก่อนได้เลยนะคะ เข้ามาทดลองขับได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งหรือว่าลูกค้าใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อตามเบอร์ด้านล่าง โทรเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้มีกล้องถอยให้ด้วยนะคะ มีกล้องถอย ตัว YARIS ATIV ตัวนี้จะเป็น สี่ ประตูซีดานเนาะ เป็น สี่ ประตูนะคะ ใครชอบนะคะ YARIS เอ่อ หนึ่งจุดสอง นะคะ ปกติแล้วมันจะเจอเป็นแฮชแบ็กเนาะ แต่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น ATIV นะคะ เป็นตัว สี่ ประตู ตรงนี้มาดูด้านหลังกันดีกว่า เสารับสัญญาณอันนี้เดิมจากโรงงานนะคะ มาพร้อมด้านหลังนะคะ กระจกด้านหลังมาพร้อมกับกระจกไล่ฝ้า แล้วก็มีตาโตโยต้าอยู่ครบชัดเจนเลยนะคะ และรุ่นนี้ก็ อ่ะสามารถกดปุ่มด้านหลังจากรีโมทได้เลย มา ดูภายในค่ะ เห็น YARIS เครื่องพันสองแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็กว้างใช่ย่อยเลยนะคะ เก็บสัมภาระได้เยอะ อ่ะนี่ ให้ดูด้านหลังรุ่นใหม่ๆนะคะ ก็จะไม่ค่อยมียางอะไหล่แล้วจะมีอุปกรณ์ฉุกเฉินเข้ามาให้นะคะ จะมีอุปกรณ์ฉุกเฉินเข้ามาให้อ่ะให้ดูโครงสร้างด้านหลังดีกว่า ด้านหลังนะคะ สภาพเดิมสวยเลยนะคะ ซีลซิลิโคนนะคะ สีขาวไข่ไก่แบบนี้ เดิมจากโรงงานค่ะนะคะ สภาพเดิมสวยเลย แล้วก็ด้านท้ายด้านหลังนี้ก็คือ บอกเลยว่าน้องป้ายแดงเหมือนลูกค้ายังไม่ค่อยได้ใช้เลย ไมล์อยู่ที่ประมาณ หมื่นแปดพัน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งพาไปดูด้านในนะคะ อันนี้ก็คือด้านหลังน็อตเดิมไฟนะคะสแตนเล่นะคะ จะมีสองยี่ห้อเท่านั้นค่ะ ที่จากโรงงานนะคะ จะมีสแตนเล่กับไทโคอิโตะอันนี้คือเป็นยี่ห้อสแตนเล่นะคะ เดิมจากโรงงานทั้งสองฝั่งอ่ะน้ำหนึ่งเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือท้ายเดิม ด้านท้ายเดิมๆมาดูฝั่งนี้กันบ้างค่ะ มาดูล้อฝั่งนี้กันบ้าง เมื่อกี้ที่เราดูเนาะแม็กนี้ก็ไม่มีรอยครูดเลยนี่ก็ไม่มีเหมือนกันเห็นไหมเนี่ยรถ เดี๋ยวจะกระซิบบอกนะว่ารถคันนี้เป็นรถที่เจ้าของเดิมอาจจะส่งไม่ไหวเนาะเราก็ไปเอ่อเหมือนธนาคารไปยึดมาแล้วก็ไปประมูลมานะคะมาอยู่ที่ หมื่นแปดพัน เองนะคะ อันนี้คือกระซิบบอกนิดนึง <laughs> นะคะ ก็มาดูด้านหลังกันค่ะ คันนี้นะคะก็จะได้เป็นเบาะเบาะหนังนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นผ้า เหมือนแบบประมาณว่าอ่าเขาทำมาให้เป็นแบบเบาะหนังกับเบาะผ้าเหมือนกันลื่นนะเนาะอันนี้ก็คือเขาว่ามาเขาคนนั้นคือใคร <laughs> อ่ะมาดูน็อตด้านข้างกันค่ะนะคะ อันนี้ก็ตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขค่ะ สภาพน็อตเดิมๆเลยนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้บ้างนี่ค่ะ รอยเมคอาร์ตนะคะ นี่เดิมสภาพเดิมสวยมีเห็นชัดแจ๋วเลยนะสภาพเดิมสวยจริงๆคันนี้อย่างที่บอกค่ะ ตั้งแต่แรกว่าเราไม่ได้เก็บอะไรเลยนะคะ ก็แค่เอามาอ่าทำความสะอาดนะคะ ปรับสภาพเล็กๆน้อยๆณที่นี้ที่น้ำหนึ่งบอกว่าปรับสภาพเนี่ยไม่ใช่ว่ารถมีชนหนักแล้วแบบเฮ้ยเรามาทำนะไม่ใช่นะ ปรับสภาพก็คือว่าบางทีอะเนาะรถรถมือสองของเรารถมือสองคัดเกรดก็จะมีร่องรอยเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นเสน่ห์ของรถมือสองอันไหนที่เราเก็บได้เล็กๆน้อยๆเราเก็บให้บางอย่างเนี่ยเราไม่อยากเก็บเยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดูเป็นทำไปเลยนะคะ ของเราคัดเกรดมาทุกคันนะคะ คัดเกรดคัดคุณภาพมานะคะอ่ะมาดูกันต่อดีกว่านี่ฝั่งนี้นะคะ ติดคิ้วกันศาสตร์นะคะ กระจกเดิมรอบคันเลยนะคะ ก็มีสัญญาณคันนี้นะคะ ในเรื่องของความปลอดภัยมีถุงลมนิรภัยเจ็ดใบนะคะ มีเสริมแรงเบรกกระจายแรงเบรกนะคะ ตรงนี้ก็มีให้ครบครันนะคะ รุ่นนี้โฉมนี้ เบาะนะคะอ่ะน้ำหนึ่งขอเข้าไปก่อน อ่ะ มาดูในส่วนของซอกประตูก่อนนี่นะคะ ให้ดูซอกประตู ลูกค้าเข้ามาดูได้เข้ามาทดลองขับได้เลยนะคะ เข้ามาทดลองขับได้เลย คันนี้มีถุงลมนิรภัยทั้งหมด เจ็ด ใบนะคะ ถุงลมนิรภัยให้ทั้งหมด เจ็ด ใบ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ เป็นพวงมาลัย power หุ้มหนังนะคะ ก็ฝั่งนี้ก็ควบคุมเครื่องเสียง อันนี้มีรับสายโทรเข้าโทรออกได้ด้วย หน้าจอจะอยู่ที่ประมาณ หกจุดสี่ นิ้วประมาณนี้นะคะ เกียร์นะคะเป็น ซี วี ที ไอ นี่นะคะ เป็นแบบขั้นบันได อ่ะ นี่นะคะ มาสตาร์ทรถนะคะ ฟังเสียงเครื่องเดี๋ยวหนึ่งพาไปดูห้องเครื่อง ก่อนพาไปดูห้องเครื่องดูข้อมูลรถตรงนี้ก่อนดีกว่า Toyota YARIS หนึ่งจุดสอง Sport นะคะ ราคาตั้งขาย สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ อันนี้ก็อ่าจดทะเบียน สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกห้า นะคะ ก็ตัวนี้เป็นโฉม Minor Change นะคะ ออกก่อน ก่อนที่ตัว All New จะมานะคะ น่าจะเป็นตัวนี้ อันนี้เป็นตัวโฉม Minor Change นะคะ โฉมหมายถึงโฉมนะ คันนี้นะคะ ระยะทางการใช้งานอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบหก มาดูหน้าจอตรงนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยหนึ่ง กิโลนะคะ ก็มีการขยับเข้าขยับออกเนาะ หน้าจอเป็นแบบ Multi Information Display นะคะ ก็เอ่อ หน้าจอก็มองสบายตาค่ะ นะคะ ก็ YARIS นี่ก็ถือว่ากว้างนะนะซีดานถือว่ากว้าง เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็มีตัวปรับลดแสงค่ะนะคะ มีไฟด้านหน้า อ่า ตรงนี้มีของแถมมาให้ เดี๋ยวตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้ค่ะ ในส่วนของกระจกนะคะ มีกระจกแต่งหน้าให้ด้วยนะคะ เปิดไปตกใจหน้าตัวเอง <laughs> นะมีทั้งสองฝั่งเลยนะคะ มีทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ ลูกค้าส่วนใหญ่จะถามเนาะว่ามีคู่มือไหมนะคะเอ่อบางคันเนาะเราเป็นเป็นรถที่น้ำหนึ่งแจ้งก่อนบางทีเขายึดมาเนาะบางทีคู่มืออาจจะอยู่ที่บ้านนะคะ ก็คันนี้เป็นไมล์น้อยค่ะ เป็นรถที่ลูกค้าใช้น้อยมากๆเลยเจ้าของเดิมผ่อนไม่ไหวแล้วก็ไปเอามาคันนี้ได้ไปน้องๆป้ายแดงเลยนะ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆ คุ้มมากๆ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ปลายๆนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์แล้วจะบอกว่าตอนนี้ก็จะมีเงื่อนไขบางธนาคารนะ บัตรประชาชนใบเดียวสามารถออกรถได้นะคะ เพียงแค่คุณติดต่อตามเบอร์ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะคะ ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างเข้ามาได้เลย มาเดี๋ยวนึงพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ มาจ้ะนะคะ มาดูห้องเครื่องด้านหน้า ดอกเบี้ยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์รับรถกลับได้ทันทีก็มาพร้อมโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษอยู่ขับฟรี เก้าสิบ วันก็ยังมีอยู่นะคะ เข้ามาทดลองขับเข้ามาดูกันก่อนได้เลย มันก็ใกล้จะปีใหม่แล้วเนาะ แล้วก็หลายๆคนก็หาหารถเนาะ อ้าว เดี๋ยวหาก่อนที่จะหารถ หาที่เปิดก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> มันอยู่ตรงนี้ อ่ะ มา มัวแต่เมาส์มอยกับท่านผู้ชมนะคะ เอามาดูห้องเครื่องค่ะนะคะเป็นเครื่อง วี วี ที ไอ อี นะคะ ก็เป็นตัวเครื่องใหม่แล้วนะคะ คันนี้ เก้าสิบ เก้าสิบสอง แรงม้านะคะ นี่ให้ดูเบ้าโช้ค เบ้าโช้คเดิมๆนะคะ น็อตเดิมๆ สภาพเดิมสวยเลย นี่ น็อต ไฟด้านหน้านะคะ ไทโคอิโตะ นี่ เดิมจากโรงงานนะคะให้ดูคานด้านหน้าก่อน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแต่คันนี้ไม่ไม่มีไม่มีชนเลย อันนี้สภาพเดิมสวยจริงๆ เข้ามาไม่ได้ทำอะไรเลยนะคันนี้แค่มาล้างทำความสะอาดเฉยๆ ปัดฝุ่นนิดนึงนะคะ แล้วก็ก่อนปล่อยเนี่ยเราจะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ เนี่ยน็อตเดิมไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไข นี่นะคะสติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานก็ยังอยู่ครบนะคะ แผ่นกันความร้อน อันนี้เดี๋ยวก่อนออกเราทำความสะอาดให้นะคะ ก็เนี่ยยังติดกริปใหม่กริปอยู่เลย น็อตเดิมๆนะคะ ครบครัน ห้องเครื่องนี้อันนี้คือเครื่องกำลังทำงานอยู่นะคะ เครื่องไม่มีสะดุดนะคะ ไม่มีของเหลวไหลเยิ้มออกมาค่ะ นี่ให้ดู ไม่ไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมที่ฟังทางบ้านได้ยินเสียงเครื่องชัดหรือเปล่านะเครื่องนิ่มมากๆเลยนะคะ สภาพเดิมสวยใหม่กิ๊กเลย ใครได้คันนี้ไปแบบว่าคุ้มสุดๆเลยนะคะ คุ้มมาก ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพัน ปลายๆ ประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บวกลบนิดหน่อย ประมาณนี้นะคะ ใครสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า กับสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ อยากรู้ว่าเครดิตดีแบบไหนอาชีพอะไรไปได้นะคะ ก็สามารถโทรสอบถามตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และน้ำหนึ่งขอการันตีอีกอย่างหนึ่งค่ะ การันตีโครงสร้างเดิมเช่นเคยนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆและไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่มีกลับสีด้วยนะคะ และไม่มีชำรุดสูญหายส่วนพรบภาษีตรงนี้นะคะ เราดูแลต่อให้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ น้ำมันเครื่องนะคะ แบตเตอรี่เราเช็คเราดูแลให้ค่ะนะคะ จะบอกว่าบริษัทเพชรยนต์เรามีฝ่ายต่างๆที่คอยดูแลนะคะ เข้ามาหาเราได้เข้ามาดูได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งกรุงเทพ มินบุรีนะคะ ใครมาไม่ถูกก็สามารถ add โทรหาชอบบอกว่า add ไลน์อย่างเดียวแหละโทรหา add ไลน์ก็ได้ โทรหาก็ได้ทักเข้ามาในเพจก็ได้นะคะติดต่อแอดมินได้เลยนะคะ โทรเข้ามาได้เลยมาทดลองขับได้ฟรีนะคะ เราเข้าใจลูกค้าเนาะในการเลือกซื้อรถนะคะ เรา ไว้ใจเรารู้นะคะ ว่าลูกค้าบางทีก็ไว้ใจเราเราก็ดูเนาะบางทีลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษขับฟรี เก้าสิบ วันก็ยังมีอยู่และตอนนี้นะคะ ถ้าลูกค้าเครดิตดีบัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกได้แล้วนะคะ เอาละค่ะนะคะ คลิปนี้นะคะ สนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้เลย ย้ำอีกหนึ่งครั้งแล้วกัน Toyota YARIS ATIV หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพั ยี่สิบสอง นะคะไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลกว่าๆราคาตั้งขาย สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพัน ปลายๆผ่อนยาวๆได้ถึง แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกด subscribe ด้วยนะคะ ลิ้นพันไปหมดแล้ว <laughs> เอาละค่ะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ เข้ามาได้เลยนะ บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกได้